นั่นเลิกจ้ะแล้วมาอย่างพี่บอกเอามัน เอามันกับช่างมัน เอามันกับช่าง
ตกลงเอาไงดี
ทำเขียนว่าอะไรดีล่ะ
ไม่โดนแต่กัดโดนขาเก
รักออฟ รักออฟเชียร์โจ
โหวต
เชียร์โจ
ถามอะไรแปลกๆ
โหวตพี่จะเขียนว่าอะไรล่ะเขียนไม่ถูก เอาเขียนชื่อ
ทำตัวเป็นกลางหน่อยนะ
เขียนชื่อเพลงแบบเมื่อกี้แล้วกัน
ป้าทุกสถาบันเลย
เขียนได้เลย ชอบมากอะไรนะป้าแจ๋วป้า คิดได้ยังไงตลกมากเลย
ไทยให้ด้วยค่ะ
อะไรนะ
เขียนเสร็จแล้วเป็นไทย
ไม่
ช่วยด้วยอ๋อเพลง
ใช่
รักนะ
ได้ทราบกันอย่างนี้แล้วนะคะ อย่าลืมตามไปเป็นกำลังใจช่วยพวกเขากันที่สถานที่ใหม่ค่ะทันเดอร์โดมเมืองทองธานีในวันเสาร์นี้นะคะ แล้วตอน